CEO คิดไว้หรือยังคะว่าถ้าปีนี้พนักงานเครียดสะสมจน burnout แล้วปีหน้าองค์กรของคุณจะเป็นยังไง ถ้าสุขภาพจิตของพนักงานพังตั้งแต่ปีนี้ รู้หรือไม่ว่า 80%ของวัยทำงาน จะเคยมีปัญหาสุขภาพจิตจากความเครียดในที่ทำงาน เช่น งานที่ล้นมือ หรือความคาดหวังที่สูงเกินไป รวมไปถึงบรรยากาศที่ไม่เอื้อต่อการทำงาน แล้วใครล่ะที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานี้ แน่นอนว่าไม่ใช่เพียงแค่พนักงาน แต่ยังรวมไปถึงองค์กรของคุณด้วยนะคะ แล้วปีหน้าเราจะรับมือกับมันยังไงดีนะ วันนี้แนทบอกวิธีง่ายๆให้ฟังกัน 3 ข้อ ให้ได้เตรียมตัวรับมือกันค่ะ 1. สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพจิต ไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่ต้องทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ 2. ให้การสนับสนุนด้านสุขภาพจิตอย่างจริงจัง เช่น จัดโปรแกรมให้การปรึกษากับนักจิตวิทยา หรือเข้าร่วมเวิร์กช็อปการเรียนรู้ด้านอารมณ์ รวมไปถึงการจัดการกับความเครียดค่ะ 3. การผสมผสานระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิต หรือที่เราเรียกว่า work life integration อย่าปล่อยให้สุขภาพจิตของพนักงานเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณใส่ใจ เพราะถ้าเขาไม่ไหวองค์กรของคุณก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ให้ Mental Well Corporate Service ช่วยคุณออกแบบโปรแกรมดูแลสุขภาพจิตที่ตอบโจทย์องค์กร อย่าลืมติดต่อเรานะคะ